โอเคครับ ตอนนี้แอดมินนะครับจะพาเพื่อนๆมาตรวจสอบนะครับสถานะนะครับว่าเราที่เราลงทะเบียนนะครับโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ว่าเรานะครับสถานะผ่านแล้วหรือยังหรือว่าอยู่ในสถานะที่กำลังตรวจสอบง่ายๆนะครับ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วก็ไปที่สถานะนะครับสีเทาๆตรงนี้ ง่ายๆคลิกเข้าไปด้านในแล้วก็ให้เรากรอกข้อมูล บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงไว้นะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็ตรวจสอบได้เลยนะครับ นี่ช่องนี้ก็ เลขหมายเลขรหัสบัตรประชาชน ตรงนี้ก็ใส่หมายเลข โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ถ้าเราทราบวันเดือนปีเกิดเราก็ใส่ด้วยนะครับ แล้วก็กดสถานะ หลังจากนั้นแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นสถานะให้เรา ทราบนะครับว่าเป็นยังไง โดยมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ของแอดมินกรอกไปแล้ว ของแอดมินก็อยู่ที่ กำลังตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเป็น พ่อค้านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ของแอดมินเวลาเข้ามาที่ ภาพที่เซฟไว้นะครับ ก็จะค้างนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับผม มันก็จะขึ้นว่าถ้าผ่านแล้วมันก็บอกว่าผ่านแล้วนะครับ ก็สามารถไปเช็คเงินได้ที่ บัญชีของเราของเราได้เลยนะครับ ที่ ลงทะเบียนไว้ แล้วมันก็จะขึ้นรหัสบัตรประชาชนของเราด้านบนนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ผ่านนะครับ ก็จะอยู่ ในระหว่างการตรวจสอบแบบนี้เลย ส่วนท่านใดไม่ผ่านก็จะขึ้นว่าไม่ผ่านเลยนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์ ให้ติดต่อนะครับผม นี่นะครับ สอบถามข้อมูล แค่นี้เองนะครับ เราก็จะรู้แล้วนะครับ ว่าเราสถานะของเราเป็นอย่างไรนะครับ แต่ถ้าอยู่ในระหว่างตรวจสอบนะครับ ก็ ใจเย็นๆสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเขากำลังตรวจสอบ ตามคิวที่เราสมัครนั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารหนึ่งที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่รู้ว่าจะตรวจสอบสถานะอย่างไรนะครับณตอนนี้ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล เพื่อกดที่รูปกระดิ่งนะครับ ก็จะได้รับการแจ้งเตือน วันนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนแล้วนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตาม วันนี้ก็กราบสวัสดีครับผม